เวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์เนาะเรามักจะได้ยินคำว่า ยุคมืดของยุโรปใช่ไหมครับ เป็นภาพที่แบบซบเซาทางปัญญา
ใช่เลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง อีกฟากของโลกเนี่ยคือแบบสว่างไสวมาก รุ่งเรืองถึงขีดสุดเลย ในยุคที่เรียกว่ายุคทองของอิสลาม
ครับผม ซึ่งช่วงเวลาก็คือประมาณศตวรรษที่ 8 ถึงศตวรรษที่ 13
ถูกต้องค่ะ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองที่เพิ่งสร้างใหม่กลางทะเลทรายเลย นั่นก็คือกรุงแบกแดด
เมืองที่ตั้งใจสร้างให้เป็นศูนย์กลางแห่งปัญญาของโลก
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ จากข้อมูลหลาย ๆ ที่เลย ทั้งบทความประวัติศาสตร์ เอกสารวิชาการ เราจะมาหาคำตอบกันว่า อะไรคือส่วนผสมที่ทำให้ยุคนี้มันรุ่งเรืองได้ขนาดนี้
แล้วพวกเขาสร้างนวัตกรรมอะไรที่เปลี่ยนโลกไว้บ้าง
และที่สำคัญเลย มรดกเหล่านั้น มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราในปัจจุบันยังไงบ้าง
เป็นการสำรวจที่จะช่วยต่อจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์โลก ให้เราเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลย ทุกอย่างเริ่มต้นในปีคศ 762 เมื่อคาลิฟอัลมันซัวร์ตัดสินใจว่าจะสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่
ค่ะ ราชวงศ์อับบาซียะ
คือผมทึ่งกับการออกแบบมากเลยนะ เขาไม่ได้แค่สร้างเมือง แต่เหมือนสร้างเมืองในอุดมคติขึ้นมาเลย
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่การสร้างเมืองแบบสุ่มๆ แต่เป็นโปรเจกต์ที่แบบคิดมาอย่างดีเลย แบกแดดหรือชื่อทางการคือนครแห่งสันติ ผังเมืองเป็นรูปวงกลมสมบูรณ์แบบเลยนะคะ
ได้แรงบันดาลใจจากเรขาคณิตของยูคลิดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยมีพระราชวังกับมัสยิดอยู่ตรงใจกลางเป๊ะๆเลย
เหมือนเป็นการประกาศอะไรบางอย่างเลยนะครับ ว่านี่คือศูนย์กลางแห่งใหม่ของโลก
ทั้งในแง่การปกครองและปัญญา มันคือสัญลักษณ์ของการจัดระเบียบโลกขึ้นมาใหม่เลยค่ะ แต่แค่เมืองสวยๆ อย่างเดียวมันไม่พอ
ครับ
ปัจจัยที่ทำให้ยุคทองเกิดขึ้นได้จริง ๆ มันมีหลายอย่างมาพร้อมกันพอดี อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยคือการสนับสนุนจากผู้นำ
อ๋อครับ
กาลิฟอย่างฮารูนอัลราชิด แล้วก็โดยเฉพาะโอรสของท่าน อัลมามูนสองท่านนี้เป็นเหมือนองค์อุปถัมภ์ศิลปวิทยาที่ยิ่งใหญ่มาก
และการสนับสนุนนั้นก็นำไปสู่การสร้างสถาบันที่ผมว่าเปลี่ยนโลกไปเลย นั่นคือไบตุลฮิกมะหรือบ้านแห่งปัญญา ผมได้ยินชื่อนี้บ่อยมาก เอ๊ะ มันเป็นแค่ห้องสมุดใหญ่ ๆ หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่จะคิดแบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วมันคือ โอ้โห มากกว่านั้นเยอะเลย ลองนึกภาพว่าเป็นทั้งสถาบันวิจัยระดับท็อป เป็นศูนย์กลางการแปลที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้น
เหมือน Google กับ NASA ของศตวรรษที่ 9 รวมกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ที่นี่คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่ากระแสการแปลครั้งใหญ่ เป็นโครงการระดับชาติเลยนะ ที่ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อรวบรวมและแปลความรู้จากทั่วโลกมาเป็นภาษาอาหรับ
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันสุดยอดมาก คือเขาไม่ได้แค่รอให้ความรู้เข้ามา แต่เขาออกไปตามหาและให้คุณค่ากับมันสุดๆ ผมไปเจอข้อมูลมาว่านักแปลนี่ค่าตัวแพงมาก
ใช่ค่ะ แพงขนาดไหนคะ
บางคนได้เงินเดือน 500 ดีนาร์ทองคำ หรือมีเรื่องเล่าว่าคาลิฟจะให้ทองคำหนักเท่ากับหนังสือที่แปลเสร็จเป็นรางวัลเลย
โอ้โห มันคือการลงทุนทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้อะค่ะ การให้ค่าตอบแทนสูงขนาดนั้นก็ดึงดูดหัวกะทิจากทั่วโลกให้มาที่แบกแดด
ผลงานของอริสโตเติล ปโตเลมีก็ถูกแปลมาในช่วงนี้
ใช่ค่ะ ตำราแพทย์จากอินเดียก็ด้วย ถ้าไม่มีโครงการนี้ ความรู้โบราณพวกนี้อาจจะสูญหายไปเลยก็ได้นะคะ
แล้วมันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่เหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ทุกอย่างมันระเบิดตู้มขึ้นมา นั่นคือกระดาษใช่ไหมครับ
โอ้โห อันนี้คือ game changer ตัวจริงเลยค่ะ เทคโนโลยีการทำกระดาษจากจีนเข้ามาผ่านเมืองสมาคันทำให้โลกอิสลามมีวัสดุสำหรับบันทึกความรู้ที่ทั้งถูกและผลิตง่ายกว่าแผ่นหนังที่เคยใช้กันมา
เทียบไม่ติดเลยครับ
ค่ะเพราะต้นทุนการผลิตหนังสือมันถูกลง ความรู้ก็แพร่กระจายได้เร็วขึ้น เกิดเป็นตลาดหนังสือ มีอาชีพนักเขียน คนขายหนังสือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย
พอมีเมือง มีผู้นำ มีสถาบันแล้วก็มีเทคโนโลยีพร้อม มันก็เหมือนดินที่สมบูรณ์สุดๆ รอให้เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาเติบโตเลยนะครับ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าดอกผลของมันน่าทึ่งขนาดไหน ผมอยากเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวอย่างการแพทย์ครับ
ได้เลยค่ะ เรื่องการแพทย์นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดมากว่า พวกเขาไม่ได้แค่แปลตำราเก่าๆ แต่เอามาต่อยอดจนก้าวไปอีกระดับ พวกเขาสร้างโรงพยาบาลที่เรียกว่าบีมาริสถานขึ้นมา
ซึ่งมันล้ำยุคมาก
ใช่ค่ะ ล้ำยุคมากๆ
ผมไปเจอข้อความจากกฎบัตรของโรงพยาบาลในไคโร มันน่าประทับใจมาก เขาเขียนไว้ประมาณว่า โรงพยาบาลจัดดูแลผู้ป่วยทุกคนจนกว่าจะหายดี ค่าใช้จ่ายทั้งหมด โรงพยาบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบ ไม่ว่าจะมาจากแดนไกล หรือใกล้ รวยหรือจน
โอ้โห
นี่มันเหมือนโรงพยาบาลรัฐในอุดมคติเลยนะครับ บริการฟรีสำหรับทุกคน
มันคือมาตรฐานที่น่าทึ่งของโรงพยาบาลใหญ่ ๆ ในยุคนั้นเลยค่ะ ที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่การให้การรักษาฟรี แต่เป็นการสร้างระบบสาธารณสุขขึ้นมา มีการแยกแผนกตามโรค
มีหอผู้ป่วยชายหญิงชัดเจน
ใช่ค่ะ และที่เป็นครั้งแรก ๆ ของโลกเลยคือ การกำหนดให้แพทย์ต้องสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพก่อน
โห หมายความว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความเมตตา แต่เป็นเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพด้วย
ถูกต้องค่ะ และจากระบบนี้เองที่ผลิตแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาหลายคน คนที่ดังที่สุดก็คือ อิบนุซีนา หรือที่ยุโรปรู้จักในชื่ออวิเซนา
ครับ ตำรา The Canon of Medicine
ใช่ค่ะ ตำราของเขากลายเป็นไบเบิลของวงการแพทย์ในยุโรปไปอีก 500 กว่าปีเลย
แล้วยังมีคนอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างอัลราซีที่เป็นคนแรกเลยที่แยกโรคหัดกับไข้ทรพิษออกจากกันได้
โอ้โห นี่คือการสังเกตที่สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หรืออัลซาฮาราวี ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งศัลยกรรม เขาประดิษฐ์เครื่องมือผ่าตัดใหม่ๆ กว่า 200 ชนิดเลยนะ
200 ชนิดเลยเหรอครับ และผมได้ยินมาว่าเขายังเป็นคนคิดค้นการผสมยาขมๆ กับน้ำเชื่อมหวานๆ เพื่อให้เด็กกินยาง่ายขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้มันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในตัวผู้ป่วยจริง
ซึ่งแนวคิดการประยุกต์ใช้นี่น่าสนใจมากครับ มันพาเราไปสู่เรื่องคณิตศาสตร์กับดาราศาสตร์ได้เลย
ๆ เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ
เพราะผมรู้สึกว่าวิธีการคิดที่เป็นระบบแบบนี้ มันน่าจะถูกเอาไปใช้กับตัวเลขและดวงดาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ดาราศาสตร์ในโลกอิสลามรุ่งเรืองมาก ไม่ใช่เพราะความอยากรู้อยากเห็นอย่างเดียวนะ แต่เพราะมันมีความจำเป็นทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง
อ๋อ อย่างเช่นเรื่องการละหมาด
ใช่ค่ะ คือต้องคำนวณเวลาละหมาดให้แม่นยำ 5 ครั้งต่อวัน และที่สำคัญคือต้องหาทิศของนครมักกะให้ถูกต้องไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลก
พอมีโจทย์ที่ชัดเจนแบบนี้ มันก็เลยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาเครื่องมือและการคำนวณที่แม่นยำขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ มีการสร้างหอดูดาวที่ทันสมัย ปรับปรุงเครื่องมืออย่าง Astrolabe ให้แม่นยำขึ้น และนี่คือจุดสำคัญ พวกเขาไม่ได้แค่รับความรู้จากกรีกมาแล้วเชื่อเลย
แต่เอามาตรวจสอบ
ใช่ค่ะ เอามาตรวจสอบ ทดลองและแก้ไขข้อผิดพลาดในงานของพโตเลมี ซึ่งเป็นเจ้าทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น
กล้าที่จะบอกว่าท่านปราชญ์ครับ ผมว่าตรงนี้ท่านคิดผิด
ซึ่งต้องใช้ความกล้าหาญทางปัญญามากนะคะ
และการคำนวณที่ซับซ้อนพวกนี้ก็ต้องอาศัยคณิตศาสตร์ที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกสาขาที่พวกเขาทิ้งมรดกไว้ให้เราจนถึงทุกวันนี้เลย มีสองคำที่เราใช้กันทุกวันนี้ที่มาจากยุคนี้
คำว่าพีชคณิตหรือ algebra ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาจากชื่อหนังสือ Al-Jabr ของ Al-Khwarizmi
และชื่อของเขาก็เพี้ยนมาเป็นคำว่า อัลกอริทึมที่เป็นหัวใจของโลกคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน
แล้วก็เรื่องของเลขศูนย์ด้วย
ใช่ค่ะ เขานำเลขฮินดูอาราบิกกับแนวคิดเรื่องเลขศูนย์จากอินเดียมาเผยแพร่ในโลกตะวันตก ซึ่งถ้าไม่มีเลขศูนย์เนี่ย การคำนวณทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ฟังดูแล้วเหมือนพวกเขาไม่ได้มองว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องน่าเบื่อในตำราเลยนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือแก้ปัญหาในชีวิตจริง แถมบางทียังดูสนุกด้วยซ้ำ ผมไปเจอเรื่องสิ่งประดิษฐ์ทางวิศวกรรมที่มันว้าวมาก อย่างเรื่องขลุ่ยอัตโนมัติของพี่น้องตระกูลบานูมูซา
อ๋อ หนังสือ Book of Ingenious Devices ความขี้เล่นทางปัญญาที่น่ารักมากค่ะ หนังสือของพวกเขานี่เต็มไปด้วยเครื่องกลอัตโนมัติแปลก ๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในหลักกลศาสตร์อย่างลึกซึ้ง หรืออย่างนาฬิกาช้างของอัลยาซารี
อันนั้นคือสุดยอดผลงานที่ผสมทั้งวิศวกรรม ศิลปะ และความเป็นพหุวัฒนธรรมไว้ในชิ้นเดียว
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงความกล้าบ้าบิน ผมต้องยกให้ชายคนนี้เลยครับ อับบาส อิบนูเฟอร์นัส คือในยุคที่คนส่วนใหญ่ยังคิดว่าการบินเป็นเรื่องของเทพเจ้า ชายคนนี้ที่เมืองกอร์โดบา ในสเปน ตัดสินใจว่าฉันจะบิน เขาทำยังไงครับ
เขาก็ศึกษาการบินของนกค่ะ แล้วก็สร้างชุดที่มีปีกขนมนกขึ้นมา จากนั้นก็ไปที่หอคอยของมัสยิด แล้วก็กระโดดเลย
สุดยอด ผลเป็นยังไงครับ
น่าทึ่งมากค่ะ มีบันทึกว่าเขาร่อนอยู่ในอากาศได้นานเป็น 10 นาทีเลยนะ
โห 10 นาที
แต่ปัญหาคือตอนลงจอดค่ะ เขาได้รับบาดเจ็บที่หลังค่อนข้างหนัก เพราะเขาลืมดีไซน์ส่วนที่สำคัญที่สุดไปอย่างหนึ่ง
อะไรครับ
ใช่ค่ะ เขาสังเกตการกระพือปีกของนก แต่ลืมสังเกตว่านกใช้หางในการชะลอความเร็วและร่อนลงจอด
โอ้ย เจ็บแทนเลย คือลืมดูรายละเอียดที่สำคัญที่สุดไป แต่ถึงอย่างนั้นความพยายามของเขานี่มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ มาก่อนพี่น้องตระกูลไรท์เป็นพันปีเลย
ใช่ค่ะ มันแสดงถึงจิตวิญญาณที่ไม่กลัวที่จะทดลองและล้มเหลว ซึ่งจิตวิญญาณแบบนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในวงการวิทยาศาสตร์นะ ในด้านศิลปะและวัฒนธรรมก็รุ่งเรืองสุดๆเหมือนกัน
ครับ อย่างบทกวีของรูมิ
หรือวรรณกรรมอมตะอย่างพันหนึ่งราตรีที่ให้กำเนิดเรื่องราวอย่างอลาดินกับซินแบด
แล้วในงานศิลปะที่น่าสนใจคือ พอมีข้อจำกัดทางศาสนาเรื่องการวาดภาพคน มันกลับผลักดันให้ศิลปินไปสุดทางในด้านอื่นแทน
ใช่ค่ะ อย่างลวดลายเรขาคณิตที่ซับซ้อนมาก ๆ ที่เรียกว่ากิริ หรือศิลปะการประดิษฐ์ตัวอักษร calligraphy ที่สวยงามจนน่าทึ่ง
มันคือการเปลี่ยนข้อจำกัดให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์จริงๆ
ถูกต้องเลยค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้ มันเหมือนกับยุคในอุดมคติเลยนะครับ รุ่งเรืองในทุกมิติ แต่ทุกอย่างมีขึ้นก็ต้องมีลง ยุคทองที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันจบลงได้ยังไงครับ
มันจบลงแบบน่าเศร้าและรุนแรงมากค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญคือปีคศ 1258 เมื่อกองทัพมองโกที่นำโดยฮูลากูข่านบุกมาถึงกรุงแบกแดด
หลานของเจงกิสข่าน
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำลายล้างเมืองนี้จนแทบไม่เหลือซาก
มันไม่ใช่แค่การพ่ายแพ้ในสงครามธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือการทำลายล้างศูนย์กลางทางปัญญาของโลกในขณะนั้น บ้านแห่งปัญญา และห้องสมุดอีกนับไม่ถ้วนถูกเผาทำลายอย่างย่อยยับ
ครับ
มีบันทึกที่แม้จะฟังดูเหมือนตำนาน แต่ก็สะท้อนความรู้สึกของผู้คนในยุคนั้นได้ดีว่า หนังสือจำนวนมหาศาลถูกโยนทิ้งลงแม่น้ำไทกริส จนน้ำในแม่น้ำกลายเป็นสีดำสนิทเพราะหมึกจากหนังสือนานถึง 6 เดือน
แค่คิดภาพตามก็ใจสลายแล้วนะครับ การสูญเสียองค์ความรู้ที่สั่งสมมาหลายร้อยปีไปในพริบตา แล้วหลังจากนั้นมรดกที่แท้จริงของยุคทองมันคืออะไรครับ อะไรที่ยังหลงเหลืออยู่
นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่แค่การเก็บรักษาความรู้ของกรีกเอาไว้ แต่คือการวิพากษ์ต่อยอดและขยายผลองค์ความรู้นั้นให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น
อ๋อ ไม่ใช่แค่เก็บแต่เอามาพัฒนาต่อ
ใช่ค่ะ แล้วองค์ความรู้ที่ถูกอัปเกรดแล้วเหล่านี้เอง ที่มันไม่ได้หายไปพร้อมกับกองเพลิงในแบกแดด แต่มันถูกแปลจากภาษาอาหรับ กลับไปเป็นภาษาละตินอีกครั้งในดินแดนอย่างสเปนและซิซิลี
พื้นที่ที่โลก muslim กับคริสเตียนมาเจอกัน
ถูกต้องค่ะ
แปลว่าความรู้เหล่านั้นได้ไหลบ่ากลับเข้าสู่ยุโรปอีกครั้ง
ใช่ค่ะ และมันกลายเป็นหนึ่งในเชื้อเพลิงสำคัญ ที่จุดประกายให้เกิดยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา หรือเรเนซองส์ในยุโรปในเวลาต่อมา นักคิดอย่างอิบนุรูช หรือว่าอเวโรเวส ก็มีอิทธิพลอย่างสูงต่อนักคิดในยุโรป
มันตพูดได้เต็มปากเลยว่า ยุคทองของอิสลามทำหน้าที่เป็นสะพานที่เชื่อมโยงโลกยุคโบราณเข้ากับโลกสมัยใหม่ของเรา
เป็นสะพานที่สำคัญมาก ๆ ที่เชื่อมโลกยุคโบราณที่อาจจะสาบสูญไปแล้ว ให้เข้ากับโลกสมัยใหม่ได้อย่างแท้จริงค่ะ
น่าทึ่งมากครับ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อประวัติศาสตร์ไปเลย จากที่เคยมองว่าเป็นเส้นตรงที่โลกตะวันตกเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
กลายเป็นว่ามันคือการส่งต่อคบเพลิงแห่งปัญญา จากอารยธรรมหนึ่งไปยังอีกอารยธรรมหนึ่ง
ใช่ครับ มันคือการเดินทางของความรู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ค่ะ
เรื่องราวของยุคทองของอิสลาม มันทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า ศูนย์กลางทางปัญญาของโลกมันไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่งถาวร มันสามารถเคลื่อนย้ายไปที่ไหนก็ได้
ที่ที่ให้คุณค่าและส่งเสริมการแสวงหาความรู้
ซึ่งนั่นก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจสำหรับยุคของเราเลยครับ
ว่าในโลกปัจจุบันที่ความรู้กระจายตัวอยู่ทุกที่บนอินเทอร์เน็ต บ้านแห่งปัญญาแห่งต่อไปอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปของอาคารอีกแล้วก็ได้ แต่อาจเป็นเครือข่ายความรู้ที่ไร้พรมแดน
และในขณะเดียวกัน ความรู้ใดในยุคของเราที่จะถูกส่งต่อและกลายเป็นมรดก และความรู้ใดที่อาจจะถูกลืมเลือนไปตลอดกาลเหมือนหนังสือที่จมอยู่ในแม่น้ำไทกริส ก็น่าคิดนะครับ